สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกและก็ลัคนาพิจิกนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึง15มีนาคม2565นะคะขอเปิดพลังงานไพ่ชาวราศีพิจิกค่ะ มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อันนี้แปลถึงความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่มีปัญหาชาวราศีพิจิกคุณต้องการความยุติธรรมจากคนรักความชัดเจน การที่ไม่อยู่ในมุมมืดการที่จะต้องถูกเปิดตัวถูกเปิดเผย นะคะต้องการแบบ ความรักที่จะต้องแบบ ใครๆก็ต้องรับรู้ไม่ใช่หลบๆซ่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะต้องเปิดเผยตัวเราสิอะไรประมาณถ้ารักเราจริงอ่ะก็ต้องแนะนำเรากับคนอื่นพาเราไปไหนไปไหนด้วยไม่ใช่ ไปก็ไม่มีใครเห็นว่า เรากับคุณเป็นคนรักกันอะไรประมาณนี้เหมือนคุณน้อยใจอยู่ใช่ไหมคะชาวพิจิกน้อยใจคนรักที่ไม่เปิดตัวคุณไหม เขาก็เหมือนต่อหน้าคุณก็แสดงความรักความต้องการคุณมากๆแต่ต่อ ทางสังคมนะคะไพ่ คล้ายๆไพ่ justice อ่ะคือทางสังคมกับไม่แสดงกับปิดอะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกแล้วว่าคุณจะกำลังจะทนไม่ได้กับสภาพที่เป็นอยู่ค่ะชาวพิจิกกำลังจะทนไม่ได้นะคะแล้วจะยังไงต่อไปนะคะ ไพ่บอกยังไงอีก เขาจะทำยังไง เขาก็บอกว่าเขาก็ยังรักอยู่นะอย่าเครียดแค้นอย่าคิดอะไรเลยแค่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่พร้อมรอไปก่อนไหม ผมยังรักคุณฉันยังรักคุณแต่ฉันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ฉันจะต้องจัดการหรือผมต้องจัดการ อย่าแบบโมโหอย่าโกรธไปเลยอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าให้แบบ คิดบวกๆหน่อยนะคะตอนนี้มันอาจจะมี อะไรบางอย่างที่ยังเปิดตัวไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นี่คือความ คิดและความรู้สึกของเขาที่จะบอกคุณนะคะโอเค ต่อไปยังไงต่อนะคะความรักความสัมพันธ์ อันนี้เป็นดวงภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะแต่ถ้าตรงก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์เนาะ อย่างน้อยมาฟังก็ได้ผ่อนคลายนะคะ ต่อไปความรักก็จะมีความสุขละค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่แบบอาจจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะเป็นไพ่การยุติปัญหาอะไรก็ตามที่เป็นประเด็นมันจะจบลงนะคะ แล้วก็เป็นการแบบ ไพ่นี้เป็นการเข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะเพราะฉะนั้นนะคะไพ่นี้คือการทดสอบการ วัด ค่าของความรักก็ได้ก็คืออาจารย์มองว่าแน่นอนแหละความรักอ่ะมันจะมีช่วงที่เจ็บปวดช่วงที่ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเหมือนกับ ถูกตีกลางใจอ่ะนั่นแหละ ชาวพิจิกโดนอยู่แต่แล้วในที่สุดคนของคุณก็จะบอกว่า อยู่อย่างไม่มีคุณไม่ได้หรอกเราก็ต้องคู่กันแบบนี้แหละเจอปัญหาอะไรก็นะขอเวลาหน่อยขอเคลียร์เดี๋ยว ผมจะจัดการทุกอย่างให้มันจบแล้วผมกับคุณก็มาเริ่มต้นกันใหม่การทดลองเนาะ ถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็เหมือนกันพูดในแนวเดียวกันนะเขาอาจจะมีความลับหรือปัญหาอะไรบางอย่าง ที่ยังแก้ไม่ได้อะนะคะเขาก็เลยขอเวลานะ ก็ลองดูว่า มันเป็นปัญหาของอีกฝ่ายอะไรอาจารย์มองนะแล้วต่อไปยังไงอีกนะคะ ไพ่ใบนี้คือการรวมพลังก็ได้หรือการที่แบบต้องเข้มแข็ง ชัยชนะของทีมเวิร์กก็แปลว่าความรักเนี่ยนะคะมันต้องใช้ความอดทนมุมานะในที่สุดแล้วก็จะไปถึงจุดที่ต้องการ แสงเทียนที่กำลังสว่างขึ้นมามีการจุดเทียนขึ้นมาใหม่คือความรักของพวกคุณก็กลับมาใหม่นั่นแหละค่ะ เนี่ยเปิดกุญแจก็แปลว่าการกลับมาเริ่มต้นการปลดล็อกปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะความรักก็จะเปิดออกได้แม้ว่าในระหว่างช่วงเส้นทางชีวิตน่ะมันก็อาจจะมีความเจ็บปวดบ้างนะแต่มันจะคลี่คลายได้นะคะไพ่บอกประมาณนั้นนะคะเนี่ยเกี่ยวก้อยกันกลับมา return นะ กลับมา คุณแหละใช่แล้วอะไรประมาณนี้จะดูแลกันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะจะไม่มีวันลืมกันจะอยู่ในความทรงจำนะคะการเขียนมันคือความทรงจำหรือถ้าเปรียบเป็น สมัยทุกวันนี้คงไม่เขียนจดหมายแล้วมันก็จะเป็นเหมือน เอาความจำเนี้ยไว้ใน memory ในหน่วยความจำของเครื่องก็ได้Judgment การ return เนี่ยค่ะ เนี่ยความรักของพวกคุณก็จะบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่delete มันออกไปนะเนี่ยกลับมาหวือหวากลับมารักกันอีกครั้งอย่าไปเศร้ามันเลยอะไรประมาณนี้นะไพ่จะบอกว่า อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่เป็นปัญหาระหว่างคุณสองคนไพ่จะบอกว่าลืมซะลืมอดีตที่เจ็บปวดกลับมาสู่ภาพปัจจุบันที่มีความสุขการเติมเต็มให้กันดีกว่านะคะไพ่จะบอกประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะไพ่จะบอกว่ายังไง อันนี้ก็คือความขัดแย้งว่าเนี่ยค่ะการทะเลาะเบาะแว้งความที่เข้าใจ กันผิดก็ได้นะคะ เนี่ยคงจะเป็นการเข้าใจกันผิดจริงๆแหละค่ะอาจจะมีเกณฑ์ว่ามีใครบางคนเข้ามาด้วย เหตุปัจจัยอื่นแล้วทำให้เข้าใจกันไม่ ไปในทางที่ผิดอะนะคะไพ่ก็เลยบอกว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ได้ มีข้อมูลจริงๆไม่ได้เห็นไม่ได้รู้อะไรจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งเชื่อ เนี่ยฟังจากปากผมฟังจากปากฉันอะไรประมาณนี้ไพ่จะบอกงั้นนะ ทุกอย่างความจริงอยู่ที่ผมเท่านั้นอยู่ที่ฉันเท่านั้นเนี่ย ไพ่บอกจงเชื่อใจกันนั่นเองนะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ